สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายผู้ติดตาม ลาวประตูชัยพี่น้อง มื้อนี้ลาวประตูชัยได้เวลาออกอากาศแล้วพี่น้อง มื้อวานนี่กะ มื้อเช้านี่กะบ่เก่งปานใดดอกพี่น้อง ได้สองรูดอยู่ดอกว่า บ่เก่งลาวประตูชัย แต่ว่าลาวสามัคคีนี่เก่งคักกับฮานอย มื้อนี้มีลาวพัฒนานำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเบิ่งกัน ปล่อยออกไปแล้วยังนี่ อันนี้น้องหลาหมู่นี่ ไปรุ่นหมู่นี่ ลาวประตูชัยนี่ ได้สองหลุดอยู่ดอกพี่น้อง มีขี้ มีนี่เคอีนำเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อวานบ่มี มื้อวานมีเคอี แต่ว่ามื้อนี้มีเคอีบ่เอาออกอากาศ มันบ่มีสถานที่ เอาแต่นิเคอีออกอากาศ นิเคอีมีมื้อนี้พี่น้อง เอาตามๆ กันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมบอกหมู่บอกพวกต่อไปพี่น้อง นิเคอีมี เอาบัดนี้พี่น้องไปเบิ่งลาวประตูชัยนำกัน มาพี่น้อง มานี่มาต่อหมวดนำกันพี่น้องเนาะ มาเบิ่งลาวประตูชัยนำกันพี่น้อง เบิ่งหนึ่งอันเห็น ว่าท่านได้ล้มกล้องเห็นฝาข้างผนังอยู่ เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ ข้างผนังซื่อๆ ลาวประตูชัยวันที่ 30 ที่ผ่านมาพี่น้อง เบิ่งอันเก่าก่อน จังมาเบิ่งวันที่ 1 เนาะพี่น้องเนาะ จังมาเบิ่งเปิดเดือนใหม่ วันที่ 10 เมษา 2568 ที่ผ่านมา ลาวประตูชัยกะหลุดไป ลาวสันติภาพ เด่น สันติภาพเด่น 7 รอง 9 เข้า 9 พี่น้อง ได้ 39 รูด ประชาชนลาว เด่น 3 รอง 9 ก็เข้าตัวสำรองอีกพี่น้อง ได้ 59 ลาวเอ็กตาหลุด มิเคอีก็หลุดพี่น้อง เอามาเบิ่งของวันที่ 1 กันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 1 เมษาของใหม่พี่น้อง เดือนใหม่ 1 เมษาสิเป็นตัวใดมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้สองหลุดพี่น้อง ได้สองหลุด วันที่ 1 พฤษภา 2568 พี่น้อง ลาวประตูชัยจับคู่ 71 70 97 วิ่ง วิ่ง 97 วิ่ง97กลม97ล่อง70ล่อง71คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องเก่า ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 16 45 28 วิ่ง วิ่ง 45 45วิ่ง กลม45ร่อง16ร่อง28คู่วิ่งเด่น4ร่อง5 ประชาชนลาว ชนลาว ประชาชนลาวจับคู่ เปลี่ยนปากกาพี่น้อง ปากกาหมึกหมดแล้ว จับคู่ 54 52 15 วิ่ง 52 52 วิ่ง ทม 52 รอง 54 รอง 15 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 2 ลาวเอ็กต้า เอ็กต้า เอ็กต้าจับคู่ เอ็กต้าจับคู่ 40 78 10 วิ่ง 78 วิ่ง 78 กลม 78 ร่อง 40 ร่อง 10 คู่วิ่งเด่น 8 นิเคอิ มื้อนี้เป็นนิเคอิเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานเป็นมิเคอิ มื้อนี้เป็นนิ เห็นมากก็แล้วออกให้พี่น้องเบิ่งสิดอก มีที่ว่างนะพี่น้อง เคอิ มาเทียบลุงเนาะพี่น้องเนาะ ลุงยันญี่ปุ่น นิเคอิ จับคู่ 34 41 90 วิ่ง 90 วิ่ง 90 กลม 90 ร่อง 41 ร่อง 34 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 0 กลุ่ม แอดเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ไลน์กับกลุ่ม กลุ่ม 66 092 430 35 45 อันนี้ของปู่แท้เป็นชื่อเล็กกะยาพี่น้องมาเลยเข้ามาเลย ถึงปู่แน่นอน ไล่ เข้ามาเบิ่งของดีนำกัน เข้ามาใน YouTube ก็ได้ว่าพี่น้องเนาะ อยากโทรมาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์นี้ละ โทรมาถามเบิ่ง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกัน ลาวประตูชัยวันที่ 1 พฤษภา เดือนใหม่พี่น้อง มื้ออื่น 2568 จับคู่ 71 70 97 วิ่ง 9 7 กลม 9 7 รอง 71 รอง 70 คู่วิ่ง เด่น 7 รอง 9 ลาวสันติภาพ 16 45 28 วิ่ง 45 กลม 45 รอง 16 รอง 28 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 5 ประชาชนลาว 54 52 15 วิ่ง 52 กลม 52 รอง 54 รอง 15 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 2 ลาวเอ็กต้า 40 78 10 วิ่ง 78 กลม 78 รอง 40 รอง 10 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 7 นิเคอิ น้องใหม่พี่น้อง 34 41 90 วิ่ง 90 กลม 90 รอง 34 รอง 41 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็ให้รวยกันตามๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ โชคหมานโชคหมานตามๆ กันไป ให้เงินนองทองไหล อย่าเก็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งกะวันที่ 2 พุ้นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี